สว คนโก้ วันนี้แวะมาถ่ายทอด พี่น้องชาวยูทูบนะครับ เนาะ มีอะไรมากครับผม วันนี้มาอัปเดตเหมือนเดิมครับผม บรรยากาศดีมากครับ ฟังเสียงลมนะครับ ดูครับผม คอกควายพัฒนาบ้านๆ นะครับ พัฒนาบ้านๆ ไปชมกันเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เปิดน้ำให้เขานอนแช่ แล้วก็จะมีสระอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงแหลมๆ นะ ท้ายวัวนะครับ เนาะ เขาร้อนเขาก็จะแวะไปลงฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็จะมานอนแช่อาบโคลนอยู่ตรงเนี้ยครับ ก็จะเป็นที่พักผ่อนของเขาครับ ตามอิริยาบถ คือใต้ต้น ก็จะมีต้นสะเดาต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีต้นโน่นนะครับ ที่พักเขา ประจำของเขาก็อยู่นี่นะครับ เนาะ มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ช่องของผม ก็อัปเดตให้ชมนะครับ ให้ทุกท่านได้ติดตาม วันนี้ก็จะมาปิดน้ำนะครับ พอปิดน้ำเสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปเสียบแบตข้างบนนะครับ เพื่อเปิดไฟให้ไม่ให้มันออกครับ ฝั่งนี้ก็หว่านข้าวแล้วครับ หว่านข้าว เหลือล็อกกลางให้มันเดินเล่นครับ แล้วก็ล้อมรอบไปนู่น แล้วก็ฝั่งโน้นอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าฝนตกวันนี้รอฝนตก เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ มีร้องมาถึงใกล้ๆ แล้วก็หายเงียบ หายเงียบ 2-3 วันแล้วครับ ที่ว่าเขานะครับ ก็จะกินแล้วก็ไปกินฟางที่คอก อิ่มแล้วครับเนี่ย ถ้าดูประมาณเนี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็คือกินฟางอิ่มเนาะ เนี่ยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ฝากติดตามด้วยนะครับผม อาจจะเป็นช่องเล็กๆ ให้ดูให้ชมนะครับเนาะ ผมก็เลี้ยงไว้นะครับ รอราคาขึ้น แล้วก็จะพัฒนาควายใหญ่ๆ ครับ ตอนนี้อยู่ไซส์กลางๆ ครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ราว 130 อัพ 133 35 ตัวพ่อพันธุ์ก็ 150 ครับ แค่นั้นนะครับ แต่วัวนี่ใหญ่ครับ วัว 150 ได้ น่าจะได้สองแม่นะครับ เนาะ ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทุกท่าน ขอบคุณครับ